จับกระบับเข้าไป นะเติบ อ้าวเติบจริง นี่ พัน นายจ้องตัวเลย <laughs> คืนนี้มาโลกกอมนะครับ ได้มาจ้องตัวแล้วนะ นี่ทำไมดิ สองตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆบินจัง ได้มาจ้องตัวแล้วนะ ไปโลต่อ คืนนี้มาโลกอมนะครับ ไปได้ไหม ได้ น้องได้ เร็ว เอาเนี่ยได้ไหม ศูนย์ เอา
ลงรูปไหมอ่ะ
จับเรือลุดมือ ศูนย์
<laughs> ไม่มาป้านี่ดี ไม่ไปป้านู่นดีกัน
อ้าวเรียบร้อย
เยี่ยไปไหม
หายแล้ว หายไปแล้ว <laughs> ศูนย์ หายไปแล้ว ไอ้ยะ ตัวใหญ่เย็นได้ ลงว่างเองไม่ได้มั้ง ห้ามไม่ปอบเลย ห้ามไม่ปอบเลย จับไม่ทัน <laughs> ไอ้ยะ ในตัวอื่นล่ะ ฮะหาจนเจอ เจอแล้วนะครับ ตัวที่โดดนี้อย่างเดียวนะ ตัวนี้นะครับ หาจนเจอเลย ตื้อนิ่งๆตื้อนิ่งๆ เกินได้เกินได้ <laughs> จะไปลุดมือนะครับแล้วก็มันโดดนี้ ก็เลยหยิกจับกันมันเกิน <laughs> ตัวที่สามเลยนะ ได้มาสามตัวแล้วนะครับ เอา ตื้อไปเลย เจอไหม เจอ ไอ้ เท้าเต้นเลยตัวนี้ อันแหละอันแหละ
ไม่หลุดเลยมาดิ
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ ว้าย โอ้ตัวนี้นะครับ ทื่อนิ่งๆทื่อนิ่งๆ เต็มมือเลยนะ เจอกบตัวใหญ่เลยนะครับทีนี้ จับเหรอ ไม่ได้แตง ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ครึ่งโลได้ไหมตัวนี้
เกอ
<laughs> เกือบไปแล้วนะ มาเลยดิ
ได้ลูกแล้ว
กี่ตัวเดียวสี่ ตัวใหญ่นักตัวนี้ อะไรแต่บาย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 เอา ตื้อกันนะอย่ารุดนะ อยากกินแล้วเร็วไอ้ก๊อฟ ไปดูไหนต่อตั้งหน้า ไป
ได้ดอกมันนี่ไง
แน่แน่ ได้แล้ว โอ้แกนได้ มือจังโลกดูเว้นมา นี่นะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะ คืนนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ5ตัวเลย
เอาตอนนี้นะ
ลูกกบนี่ต้องใจกล้วยหน่อยๆ แซงมากไม่ได้ แซงมากกบจะนี่มัด <laughs>
พัดพัด
5ตัวพอได้ปัดเลย